สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่และก็ FC เก่าด้วยเนาะจะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านเลย ที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าลาวพัฒนาแนวทางวันที่ 18 เดือน 4 เดือนเมษายน 2568 มื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะ มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้าสำหรับวันที่ 18 นี่มื้อนี้ลาวพัฒนาผลน่าสิออกตามปกติแล้วเนาะ ห่างหายไปหลายวันเลยเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 18 มื้อนี้จะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้ะผลย้อนหลังนี่คือเป็นวันที่ 11 เดือน 4 วันศุกร์ อาทิตย์ก่อนเลยเนาะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า สำหรับวันที่ 11 ที่ผ่านมาจ้าลาวพัฒนาของเฮาสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด 2 ตัว กันเด่นกัน สำหรับสูตรการจับให้3คู่ สำหรับสูตรเด่นจะให้เด่น 2 กับ 8 วิ่งรูดจ้า สำหรับผลเขามา 6 ตัวคือ 0 6 2 0 1 1 ว่าแล้วเชียวมาเล็กเบิ้ล สำหรับ 06 นี่พลาดไปเนาะอันนี้คือลาง 6 ตัวสำหรับลางสูตร 4 ตัวของเฮาคือมา 20 20 มาเลขต่ำเนาะโอ้โหต่ำดิ่งเลยเนาะจากของเฮามี 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 เข้ามา 20 เนาะเขาเด่น2วิรุธ2จะสำหรับลาวพัฒนาของวันที่ 11 ที่ผ่านมาจะใส่วิ่งใส่รูดของเฮาถ่ายยิบจับ 2 ไปวิ่งไปรูดได้ 2 ตัวหลังตรงๆจะ 20 สำหรับ บนนี่คือ 011 พลาดไปเนาะโอ้โหมาสเลขเบิ่นเลยโอ้โห11นี่ถือว่ามาวันที่เลยเนาะวันที่ 11เนาะจ้ะ11มาซะ เบิ่นเลย11เนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาเนาะถ้ายิบจับไปวิ่งไปรูดกับพ่อชิมีโชคอยู่บ้างเนาะจะ20ตรงๆ2ตัวล่างจ้า วันที่ 18มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ากับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจ้า ห่างหายไปหลายมื้อเนาะสำหรับลาวพัฒนาเนาะจ้าจังได้กะรับชมไว้เป็นแนวทางละกันเนาะจ้ามื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะสูตรของเฮาสียังอยู่หรือบ่สีเดินดีให้หรือบ่อันนี้กะ รอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าจังได้กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะสำหรับลาวพัฒนาลงให้2สูตรจะมีสูตรเม็ดเดียวเม็ดเดียวนี่คือเด่นวิ่งรูดตัวเดียวจะจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้ะเด่นตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียวฟันไปตัวเดียว สูตรเดิมสูตรลักของเฮาสำหรับสูตรเด่นคือเด่นวิ่งรูด2ตัวชุดกัน3คู่ สำหรับ วันที่18มื้อนี้ลาวพัฒนาให้เด่น7 7และ6สายวิ่งสายรูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจะถ้ามักถ้าชอบเนาะเด่นวิ่งรูดอยู่2ตัว7กับ6จ้า จับคู่เด่น7วิ่งรูด7 7 8 7 9 7 0 7 1 7 2สำหรับเด่น6จะมี6 7 6 8 6 9 6 0ตามด้วย6 1จ้า ชุดกันจ้ากันเด่น2จับคู่3คู่มี2 3 2 4คู่สุดท้ายคือ2 5จ้าสำหรับสุด3ตัวบน2 6 7จ้า9 3 2 7 9 6คู่สุดท้ายจะ4 6 2เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนจ้า เห็นสัตว์อยู่เนาะเดี๋ยวแอดจอยซูมหน้าจอให้เนาะจ้าแป๊บหนึ่ง สำหรับตัวเน้น3ตัวบนจ้า796คู่สุดท้าย462กันจ้า2 3 2 4 2 5เน้น2 4เด่น6วิ่งรูด6เน้น6 9 6 0 7 1 7 2โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจะวันศุกร์วันที่18แนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะตามที่เคยอธิบายไปในตัวต้นคลิปเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาตามสูตรขอให้มาเด้งๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาและยังบ่ทันได้ติดตามเนาะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า